โอเคครับเราก็ทำการ write ต่อเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้ write หลุดใช่ไหมฮัลโหลได้ยินไหม โอ้ยแหลกแหลกโอ้ยแหลกอันนี้มันเขตป่าดิเราอยู่ป่าไม่ได้เครื่องกูกากเกินไปกูอยู่ทุกป่าไม่ได้
อ่าแต่กู
ต้องไปตรงอื่นก็ต้องไปทะเลก็ต้องไปที่ที่มันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ
สรรพสัตว์
ที่มันไม่มี ที่มันไม่มี
สิ่งมีชีวิต
ไม่ที่มันไม่มีอะไรที่ทำให้เครื่องแหลกเกินไปอ่ะ
ใจอยู่เพราะ
คำสาปไอ้เหี้ย
ข้อที่
ดูดิคอมโคตรกากเลยเนี่ยนะคะกราฟิกก็โคตรต่ำสุดแล้วเอ้านี่กราฟิกเสือเป็นสวยงาม
กูเข้ามากูก็รู้ว่ากูอยากฝึกอันนี้ว่ากูอยาก ช่วยเหลือแล้วก็อยากเก็บพอร์ตอยากเก็บ
กูอยากจะบ้าตาย เอาแบบเร็วเว้ยอนุภาคลดลงเว้ย
กรรม
ปิดแม่งเลย โหมดเต็มหน้าจอปรับขนาดเมนูใช้ปิดแม่งเลย
แล้วคนดูมึง
ภาพเคลื่อนไหวขณะเปิดแถบลัดโอเคตกลงเป็นที่เรียบร้อยอ่ะจะได้ไหมเมฆมึงเปิดดูกูดิ
แป๊บหนึ่ง
เห็นความเจิดจรัสกูยังฮัลโหลฮัลโหลโอเคจำเลย เรากำลังจะเจอวัวนะครับเดี๋ยวเราต้องเข้ามาตอนแรกเราต้องตัดไม้นะตัดไม้
ไม่ก็คือถ้าน้องเขามีอ่ะ น้องเขาว่าง
เปิดอยู่
เราต้องเล่นแบบมีหลักการนะเพราะตอนนี้เราอยู่ในโหมดฮาร์ดคอร์
เว้ย
นี่เหรอกัน
โคตรตะลันแหลกเลยเฮียเย็นแม่ง มีเสียงกูปะ
ดูอยู่กูก็เล่น
มึงเราก็ทำนี่ ขวานได้เนี่ยขวาน
เรียน
กินนี่ใช้ขวานไปก่อน โอเค ไอ้ไม้โง่นี่ก็ทิ้งไปไอ้สัตว์ไม่มีประโยชน์ละโอเคนะ เราก็ เรียบร้อยเย้ เราก็
ได้